สวัสดีค่ะ สุขุสุคนมาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าจ้า สาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้นผู้เก่าค่ะ Hello everyone see me again เมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้น พี่กุ้งมาอัปเดตครีมโอเล่ทากลางเว็นตัวนี้เด้อค่ะ วิตามินซี plus AHA ยี่สิบสี่ พี่กุ้งได้ใส่ครบแล้วสองอาทิตย์รู้สึกจั่งใดเนาะค่ะ ทุกคนถ้าผู้ใด follow พี่กุ้ง ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าพี่กุ้งอ่าใส่ครีมนี้เนาะมาได้สองอาทิตย์แล้ว ว่าพี่กุ้งชอบบ่ชอบค่ะ ชอบอย่างอย่างมาก เพราะว่าหยัง จุดด่างดำฝ้าเฮ็ดให้หน้าพี่กุ้งใส หน้าให้พี่กุ้งขาวขึ้น ผิวเรียบเนียน ที่เป็นรอย เป็นจุดที่มันเป็นแบบว่าอันเขาเรียกว่าหยังก็เอ่อเป็นที่เราเป็นหนังหน้าเรามันจะเหี่ยวๆเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะหนังเหี่ยวนั่นล่ะจ้ะมันจางลง พี่กุ้งก็เลยมาได้มาอัปเดตว่าตัวนี้มักค่ะ โอเล่ตัวนี้ดีค่ะ มันแพงแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันดี ค่ะทุกคนพี่กุ้งจะเอารูปลงเด้อค่ะก่อนที่ใส่กับหลังใส่สองอาทิตย์ ว่ามันดีจั่งใดดีอีหลี ถึงได้มาบอกต่อ ตัวนี้พี่กุ้งให้ไปเลยร้อยเต็มร้อยไปเลยจ้ะเอาร้อยเต็มร้อยไปเลยบ่หน้าพี่กุ้งก็บ่แพ้พร้อมบ่เกิดอาการคันหรืออาการหยังพร้อมเนาะค่ะ นี่คือสิ่งที่มารีวิวมื้อนี้ ถ้าผู้ใดสิซื้อให้ซื้อตอนมันลดราคาอย่าซื้อตอนมันเต็มราคาเพราะมันราคาแพงมากตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวใหม่ของเขาพร้อมเนาะค่ะ แต่พอสำหรับพี่กุ้งพี่กุ้งบ่รู้เด้อค่ะว่า ประเทศเอเชียเฮามีหรือยัง แต่สำหรับอยู่นี่มีแล้วค่ะ หรือว่าอเมริกาเขาเจ้าก็มีแล้วค่ะ ทุกคน เนื้อครีมพี่กุ้งใส่มาสองอาทิตย์พู้นน่ะสองอาทิตย์ใช้ได้ไปตั้งบักหลายหนึ่งพี่กุ้งเอาฝาทั้งเทิงมันออกเพราะว่ามันเปิดยากพี่กุ้งเล็บยาวเนาะค่ะเนาะพี่กุ้งจะแต้มไปนำมือลบไปเนื้อครีมเนียนนุ่มนี่เลยค่ะ นี่เลย หอม หอมกลิ่นส้มๆเด้อค่ะเด้อทุกคนพี่กุ้งมีเป็น Dryskin เด้อค่ะ เป็นพ่นผิวแห้งแห้งอย่างมาก ก็เลย เวลาทาลงไปมันสิดูดเข้าไปอย่างกะทันหันเลยจวบเข้าไปเลย <laughs> <laughs> แล้วก็นี่เลยจ้ะ serum มัน นี่เลย อันนี้ serum นี่เด้อบ่มักอย่างหนึ่งหัวบีบมัน ทุกคนหัวบีบนี่พี่กุ้งบ่มักอย่างมากเลย พี่กุ้งบอกให้เลยว่าพี่กุ้งบ่มักหัวบีบอย่างมากเพราะว่าห่างเทื่อบีบขึ้นมาก็บ่อยากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่กุ้งแหน่เด้อค่ะจะได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่กุ้ง Thank ขอบคุณค่ะทุกคนที่ติดตามพี่กุ้งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย everyone.